นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง ท่านคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ประเทศไทยตั้งมั่นคงทรงคุณค่า มีวัดวาอารามงามยิ่งใหญ่ มีคำสอนที่คอยขัดดัดจิตใจ ให้คนไทยมีอาสารักสามัคคี ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านคะ พัฒนาอะไรก็ติด ถ้าจิตไม่พัฒนา พัฒนาอะไรก็ไร้ค่า ถ้าคนไม่พัฒนา ประเทศชาติจะพัฒนาได้ ก็ต้องเริ่มพัฒนาที่ตัวเราก่อน ดังนั้นจิตอาสาจึงหมายถึงการร่วมมือร่วมใจ และพร้อมใจกัน ทำกิจกรรมหน้าที่การงานให้เจริญก้าวหน้า จึงกล่าวได้ว่า มีจิตอาสาย่อมพัฒนาคน พัฒนาชีวิต ให้อยู่ร่วมกันได้อย่างร่มเย็น บ่อน้ำบ่อหนึ่ง อาจสร้างความชุ่มเย็นให้กับต้นไม้ทั้งแปลงได้ แต่สร้างความชุ่มเย็นให้กับป่าทั้งป่าไม่ได้ แรงงานจากคนคนเดียว อาจสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวได้ แต่สร้างความมั่นคงให้กับหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านไม่ได้ บ่อน้ำหลายบ่อ แรงงานหลายล้านแรงงาน ย่อมสร้างความชุ่มเย็นให้กับแปลงไม้ทั้งแปลง สร้างความมั่นคงให้กับหมู่บ้านทั้งหมู่บ้าน เราในฐานะชาวไทย พึงรู้รักสามัคคีมีจิตอาสา ปัจจุบันความเสื่อมทางด้านศีลธรรมกำลังเกิดขึ้นอย่างแพร่หลาย เพราะเกิดจากทุกคนต่างมุ่งเน้นแต่ประโยชน์ส่วนตน ไม่แลเหลียวประโยชน์ส่วนรวม สิ่งหนึ่งที่จะช่วยให้สังคมไทยพบกับความสันติสุขได้ นั่นก็คือ ทุกคนต้องพัฒนาชีวิตตนเอง ให้มีจิตอาสา ตามหลักสาราณียธรรมหกประการ ดังนี้ หนึ่ง คนไทยต้องมีเมตตากายกรรม มีจิตอาสา ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน การช่วยเหลือกัน คือการสร้างสะพานแห่งมิตรภาพ เป็นสะพานแห่งความรัก ความสามัคคี เพราะความสามัคคี คือสะพานที่จะทอดไปสู่ความสันติสุข ลดความเห็นต่าง ขจัดความขัดแย้ง ให้หมดสิ้นไปจากสังคมไทย สอง คนไทยต้องมีเมตตาวจีกรรม เราคนไทยต้องพูดดีต่อกัน สร้างจิตอาสา รู้เสียสละ มีความซื่อสัตย์ คำพูดที่เชื่อเฉือนกัน ย่อมหาประโยชน์อะไรไม่ได้เลย เพราะคำพูดเป็นได้ทั้งหอก เป็นได้ทั้งมีด มีดที่ว่าคม หรือจะสู้ปากคน ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการ หรือสื่อมวลชน ก็ต้องพูดให้เป็นกลาง สร้างจิตอาสาให้เกิดขึ้นบนแผ่นดิน สาม คนไทยต้องมีเมตตามโนกรรม มีจิตอาสา คิดดีต่อกัน รักกันให้เหมือนน้อง ปรองดองกันให้เหมือนญาติ รู้จักให้อภัยซึ่งกันและกัน ไม่กลับหน้ามือเป็นหลังมือ เพราะเมตตาจะช่วยลดความขัดแย้งทางความคิดให้จางหายไป สี่ คนไทยต้องมีสาธารณโภคี มีจิตอาสา เสียสละสงเคราะห์ รู้จักแบ่งปันซึ่งกันและกัน ในยามที่เพื่อนร่วมชาติกำลังประสบอุทกภัย อัคคีภัย ประสบกับความหนาว เราก็ต้องแบ่งปันสิ่งของให้กับเพื่อนร่วมแผ่นดิน ช่วยเหลือผู้ที่อัตคัดขัดสนยิ่งกว่าเรา เพราะการสงเคราะห์คือการสานสัมพันธ์ไมตรีให้แนบแน่น ห้า คนไทยต้องมีศีลสามัญญตา รักษาศีล เคารพกฎกติกาการอยู่ร่วมกัน มีวินัย ไม่ละเมิดต่อศีลธรรม ไม่ทำผิดกฎหมาย ไม่ทำผิดต่อกฎระเบียบของสังคม ไม่เสพยาบ้า ค้ายาเมา อันเป็นเหตุทำให้สังคมของเราเกิดความขัดแย้ง หก คนไทยต้องมีทิฏฐิสามัญญตา มีจิตอาสา เคารพความคิดเห็นของกันและกัน ความคิดหลากหลายไม่ได้ชี้ว่าใครถูก ใครผิด หลายคนหลายความคิด หลายคนหลายความฝัน หลายคนหลายแรงงาน ย่อมดีกว่าความคิดเดียว แรงงานเดียว เคารพในความคิดเห็นที่เหมือนกัน สังคมจึงจะเกิดความสงบสุข ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านคะ ดาวดวงเดียวมิอาจแต่งแต้มฟากฟ้าให้งดงามได้ ดอกไม้หอมเพียงดอกเดียวมิอาจส่งกลิ่นขจรกระจายไปทั่วป่าได้ฉันใด คนคนเดียวหรือจะสร้างสัมพันธภาพให้เกิดความสงบร่มเย็นได้ เราทุกคนต้องมีจิตอาสา เสียสละ ซื่อสัตย์ กตัญญู ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน มีน้ำใจที่ดีต่อกัน ในยามที่โรคไวรัสโควิดกำลังระบาดอยู่ในขณะนี้ ถึงเวลาแล้วที่เราชาวไทยจะร่วมใจกันมีจิตอาสา พัฒนาสังคมไทยให้เจริญก้าวหน้าไปพร้อมกัน สังคมนี้ก็จะสดใส เต็มเปี่ยมไปด้วยน้ำใจและความรัก ลึกในความรักย่อมพบมิตรภาพ ลึกในมิตรภาพย่อมพบแต่สันติสุขอย่างแน่นอนค่ะ ชนคู่ชาติ ศาสตร์คู่สงฆ์ ธงคู่เสา บอกพงเผ่า ชาวสยาม งามยิ่งใหญ่ รวมจิตอาสา พัฒนาชาติให้ก้าวไกล ชีพก้าวหน้า ชนก้าวไกล ไทยก้าวเดิน